กระเทียมพันดี ประเพณีล้ำค่า วัดทรายขาวงามตา ปวงประชาสามัคคี บ้านทรายขาวหมู่ที่สอง ตำบลแม่ฮี้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่คู่กับเมืองปายมานานแล้ว แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าตั้งหมู่บ้านขึ้นเมื่อปีพ.ศ.ใด ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าว่า บ้านทรายขาวเดิมมีแต่ป่าหมาก ป่าพลู ต้นอ้อ และพงหญ้า ตั้งอยู่ติดกับแนวลำน้ำปาย ซึ่งปัจจุบันได้ไหลเปลี่ยนทิศไปแล้ว ต่อมาได้มีชาวไทยใหญ่อพยพมาจากเมืองหมอกใหม่ เมืองปั่น เมืองลาวเครือประเทศพม่า มาสร้างบ้านเรือนอยู่บริเวณนี้ เพราะที่ตั้งอยู่ริมหาดทรายขาวนี้เอง จึงเรียกหมู่บ้านว่า บ้านหาดทรายขาว เมื่อเวลาผ่านไปคำว่าหาดหายไป เหลือเพียงบ้านทรายขาว จึงได้เรียกชื่อนี้จนถึงปัจจุบัน บ้านทรายขาวมีนางสายพินกันทาน้อย ผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้นำชุมชน หมู่บ้านทรายขาว พื้นที่เป็นที่ราบเชิงเขา มีความอุดมสมบูรณ์ อยู่ห่างจากอำเภอปาย ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ประมาณ สามจุดหก กิโลเมตร มีประชากรรวม ห้าร้อยห้าสิบสี่ คน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ค้าขาย ทำงานประจำ รับราชการ ทำงานเอกชนตามลำดับ ประชากรบ้านทรายขาวส่วนใหญ่เป็นชาวพื้นเมือง ชาวไทยใหญ่ และชาวอีสาน ที่ยังคงรักษาไว้ ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิตท้องถิ่น นับถือศาสนาพุทธ มีวัดในหมู่บ้านหนึ่งแห่ง ได้แก่วัดทรายขาว และมีสำนักสงฆ์หนึ่งแห่ง บ้านทรายขาวมีประเพณีที่สำคัญในห้วงเดือนมกราคม ได้แก่ ประเพณีสืบชะตาหลวง ประเพณีตานกองหลัว ประเพณีตานข้าวใหม่ ประเพณีตานข้าวยากู ห้วงเดือนมีนาคม ได้แก่ ประเพณีปอยหลวง ห้วงเดือนเมษายนได้แก่ ประเพณีส่งน้ำพระเจ้าทันใจ ประเพณีปอยส่างลอง ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ห้วงเดือนมิถุนายน ประเพณีมัดมือเดือนเก้า ประเพณีเลี้ยงเจ้าเมือง ห้วงเดือนกรกฎาคมได้แก่ ประเพณีเข้าพรรษา ขึ้นวัดทุกวันพระ ห้วงเดือนกันยายน ได้แก่ ประเพณีสลากพัด ห้วงเดือนตุลาคม ได้แก่ประเพณีทอดกฐิน ประเพณีออกพรรษา ห้วงเดือนพฤศจิกายน ได้แก่ ประเพณียี่เป็ง ลอยกระทง ประเพณีข้าวปั้นก้อน ประเพณีเทียนเหง สถานที่สำคัญในหมู่บ้านเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ วัดทรายขาว และแคมป์ช้าง บ้านทรายขาวแบ่งการปกครองภายในหมู่บ้านเป็นคุ้มต่างๆสามคุ้ม คือคุ้มทรายเงิน คุ้มทรายงาม และคุ้มทรายทอง ปัจจุบันหมู่บ้านทรายขาวมีสำนักงานที่ตั้งการอำนวยการด้านความสะดวก ผู้มาติดต่อและใช้บริการ คือศาลาอเนกประสงค์บ้านทรายขาว เป็นศูนย์รวมในการติดต่องาน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และอื่นๆ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านที่ชัดเจน มีการประชุมทั้งกรรมการ คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อพป และลูกบ้าน ทุกครั้งหลังจากมีการประชุมประจำเดือน ผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอ จะมีการแจ้งข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาให้ที่ประชุมทราบทุกเดือน และมีการแจ้งผ่านข่าวสารต่างๆทางไลน์ การประกาศเสียงตามสายให้สมาชิกในชุมชนได้รับทราบมีผังทำเนียบของคณะกรรมการกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรืออพป คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน หรือกทบ ติดไว้ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านทรายขาว สามารถติดต่อประสานงานได้ง่าย สะดวกรวดเร็วทันเหตุการณ์ มีการบูรณาการร่วมกัน ทำให้การทำงานเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพมีการตั้งกฎกติการะเบียบข้อบังคับต่างๆในชุมชน มีการประชาคมร่วมกัน และส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย กฎกติกาข้อบังคับของหมู่บ้าน ตามหลักนิติธรรม ส่งเสริมกิจกรรมระบอบประชาธิปไตยให้สมาชิกในชุมชน สมาชิกในชุมชนมีความรักความสามัคคี ยึดถือและเชื่อมั่นในความดีความถูกต้อง ตามหลักคุณธรรม เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้สะดวก และประเมินผลร่วมกันตามหลักความโปร่งใส จะเห็นได้จากสถิติการลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันไทยดี ของจำนวนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จริงของบ้านทรายขาวจำนวน สามร้อยสิบสี่ คน ที่ลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยดีได้สำเร็จจำนวน หนึ่งร้อยสอง คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปด สมาชิกในชุมชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชน เกิดความสามัคคี ความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชน และประชาชน ตามหลักการมีส่วนร่วม ผู้นำชุมชนมีความตั้งใจปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่ มุ่งให้บริการแก่ประชาชน อำนวยความสะดวก พร้อมแก้ไขปัญหา ตามหลักความรับผิดชอบ บ้านทรายขาว สมาชิกในชุมชนดำเนินชีวิตด้วยความเรียบง่ายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มีการปลูกพืชผักสวนครัว รั้วกินได้แทบทุกครัวเรือน มีการทำการเกษตรแบบผสมผสานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการใช้สารเคมี มีการทำปุ๋ยหมักเพื่อลดขยะ ลดการเผาในพื้นที่การเกษตร มีเกษตรกรต้นแบบที่ได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมจำนวนหนึ่งราย สมาชิกในชุมชนมีสัมมาชีพที่ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานต่างๆ ก่อให้เกิดรายได้สุจริต โดยมีกลุ่มอาชีพดังนี้ หนึ่ง กลุ่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สอง กลุ่มส่งเสริมการเลี้ยงจิ้งหรีด สาม กลุ่มกระเทียมแปลงใหญ่ สี่ กลุ่มต้นไม้มงคล ห้า กลุ่มเลี้ยงหมู สมาชิกในชุมชนมีอาชีพที่เป็นรายได้หลักและรายได้เสริม ได้แก่ ปลูกข้าวโพด ปลูกกระเทียม เลี้ยงโค การทำถั่วเน่าแคป มีแผนพัฒนาหมู่บ้านอย่างเป็นรูปธรรม ชุมชนมีการจัดทำบัญชีครัวเรือน จัดทำรายรับรายจ่ายร้อยละแปดสิบ มีการส่งเสริมการออมเงิน เช่นกองทุนหมู่บ้าน กองทุนออมบุญวันละบาท กองทุนฌาปนกิจ โดยมีครัวเรือนในหมู่บ้านเป็นสมาชิกกลุ่มออมเงินร้อยละแปดสิบ มีการประสานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ เช่น รพสต อบต วัด องค์กรภาคเอกชน เพื่อดูแลด้านสาธารณสุข รวมถึงการสนับสนุนส่งเสริมผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้ยากจน และผู้ว่างงานในหมู่บ้าน มีกิจกรรมการพัฒนาสตรีเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ ส่งเสริมในการออกกำลังกาย มีกิจกรรมรำวงย้อนยุคแอโรบิก ส่งเสริมอาชีพ การดูแลตนเอง เยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุ ส่งเสริมประเพณีต่างๆ มีกิจกรรมบวชส่างลอง กิจกรรมปลูกป่าทำความสะอาดหมู่บ้าน กิจกรรมอบรมการส่งเสริมดูแลสุขภาพ บ้านทรายขาวให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว การบวชป่า การดูแลรักษาต้นน้ำ หมู่บ้านมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ ครัวเรือนในหมู่บ้านมีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อจัดการขยะต้นทาง ลดปริมาณขยะโดยมีครัวเรือนในหมู่บ้านจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ร้อยละหนึ่งร้อย
ในฐานะผู้นำชุมชน มีบทบาทในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และยั่งยืนของชุมชน อาศัยการกระตุ้นให้เกิดการรวมกลุ่ม และการมีส่วนร่วมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ยึดมั่นในหลักของศาสนา บนการดำเนินวิถีชีวิตพอเพียง เกื้อกูลในด้านอาชีพ สวัสดิการของคนในชุมชน ส่งเสริมจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อสังคม สร้างความตระหนักในการให้ความสำคัญต่อการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่และสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อสร้างความเข้มแข็งตามระบอบประชาธิปไตยส่งผลให้คนในชุมชนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขค่ะ
รูปแบบการดำเนินงานของบวรจากชุมชนบ้านทรายขาว การประยุกต์ใช้แนวคิดบ้านวัดโรงเรียน หลายพื้นที่อาจมีรูปแบบและวิธีการ บริหารจัดการที่แตกต่างกัน หากแต่บวรได้แบบ ฉบับของชุมชนบ้านทรายขาว ยังมีอะไรมากไปกว่าการสร้างความร่วมมือ ร่วมใจระหว่างสถาบันหลักคือบ้านวัดโรงเรียนและหน่วยงานของทางราชการ
อาจกล่าวได้ว่าบวรของชุมชนบ้านทรายขาวนั้นเป็นบวรที่เกิดขึ้นจากการเล็งเห็นความสำคัญ ของการร่วมมือร่วมใจของสถาบันหลักในการพัฒนาเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันของทุกคนในพื้นที่ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของบวรอย่างแท้จริงเมื่อทำงานร่วมกันเกิดจากการมองเห็นคุณค่าและความสำคัญของอีกฝ่ายทำให้ขั้นตอนการบริหารจัดการบวรของชุมชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ
บ้านทรายขาวเป็นหมู่บ้านที่ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านนี้มีทั้งดินดี น้ำดี และคนดี จากตัวชี้วัดด้านปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดในพื้นที่บ้านทรายขาว ตั้งแต่ผมมาดำรงตำแหน่งนายอำเภอปาย ก็พบว่าบ้านทรายขาวอยู่กันอย่าง สงบสุขและร่มเย็น ไม่พบปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ และการแพร่ระบาดของยาเสพติด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหมู่บ้านทรายขาวเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง และปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริง
อาตมภาพได้มาอยู่วัดทรายขาวเป็นระยะเวลา ยี่สิบเก้า ปี ได้น้อมนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อมนำกระแสพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาท แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ มานำญาติโยมบ้านทรายขาวแห่งนี้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอด้วยดีเสมอมาจึงให้ชุมชนนี้มีความสมัครสมานสามัคคีทำการสิ่งใดก็สำลิดผลเป็นหลักให้ชุมชนหมู่บ้านอื่นได้ถือปฏิบัติตามจึงเป็นความน่าภาคภูมิใจอย่างสูงสุดที่อาตมภาพและชุมชนบ้านทรายขาวนี้ได้อาศัยความรักความสมัครสมานสามัคคีเสียสละปฏิบัติคุณความดีสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ภายใต้หลักแทนคุณชาติแทนคุณพระศาสนาแทนคุณกษัตราแทนคุณแผ่นดินมาจนถึงทุกวันนี้ขอเจริญพร